รถเก๋งมิตซู ตัวนี้มิตซูอะไรนะ
แลนเซอร์ครับ
แลนเซอร์นะ
2099เอ้ย2009
ติดแก๊สแก๊สเป็น LPG หรือ
N ครับ
NGV
ครับผม
ใช้แก๊สตัดเป็นแก๊สแล้วมีปัญหานี่น้ำมันอยู่ ถ้ากดขึ้นข้างบนจะเป็นก๊าซใช่ไหม
ถ้าเป็นสีแดงอันนี้
ดันขึ้นเหรอ อ๋อลองดูมันจะ
ตอนนี้แดงหรือเปล่าครับ
แดงอยู่ ตัดเป็นก๊าซให้ผมดู นี่นะ
ใช่ครับ
ต้องเบิ้ลช่วยนิดหน่อยใช่ไหม อ๋อดับเลย
ไม่ได้ดับเลย
คือตัดก๊าซไม่ได้
ใช่ครับ
ตัดก๊าซแล้วดับ ที่บอกว่ามันร้องเตือนมี
เวลาขับครับ
อ๋อ
ใช่พอตัดปุ๊บ
ถ้า ช่วงจังหวะที่ออกตัวมันจะร้องใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่ออกตัวโอเคเดี๋ยวเช็คดูก่อน เดี๋ยวเช็คเบื้องต้นให้ดู ระบบแก๊สมีปัญหา ตอนนี้ก็ได้รื้อแล้วก็เช็คระบบให้นะครับ เดี๋ยวจะทำการ เทสดู ระบบคันนี้ระบบวาล์วตันเสีย ก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดวาล์วใหม่ อย่าลืมตรวจเช็ครถของท่านนะครับเป็นกันเยอะนะครับ อยู่ข้างในเรามองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวทำการประกอบก่อน ค่อยมาเทสกันอีกที ครับชุดวาล์วไหม้ครับ เป็นรอย ชุดนี้เสียนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเดี๋ยว ขอประกอบ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะมาเทสดูว่าจะใช้งานได้ไหม เดี๋ยวลูกค้าสตาร์ทน้ำมันก่อนนะ warm เครื่องก่อน
ได้ครับ
ไปสตาร์ทรอเลยเดี๋ยวผมจะ test รถให้ เดี๋ยวทำการประกอบละ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บ ก็รถมิตซูนะครับรถใช้แก๊สไม่ได้ใช้ก๊าซไม่ได้ตัดแล้วร้อง แล้วก็ดับตอนนี้ก็ไล่เปลี่ยนระบบให้ละ ตอนนี้ก็จะเช็ครั่วนะครับเพราะว่าเปลี่ยนท่อใหม่ เปลี่ยนวาล์วใหม่ ใช้ น้ำชุบน้ำนะครับชุบสไลด์ ข้อต่อตรงนี้ไม่รั่วนะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูด้วยกันเนี่ยสายตาดีหน่อยอ่ะ ถ้ารั่วมันจะเป็นฟองน้ำ
ครับผม
วันนี้มืดไงช่วยมองหน่อย ผมแก่แล้ว <laughs> มองไม่ค่อยเห็น ถ้ารั่วมันจะเป็นน้ำออกมา
ไม่มีครับ
ตรงนี้ไม่รั่วเดี๋ยวดูคอตรงนี้ก่อนที่ผมถอด ช่วงนี้ผมถอดเนี่ยถอดเปลี่ยนชุดวาล์ว รั่วไหม ไม่รั่วนะ
ไม่มีครับ
แต่ได้ยินเสียงวิดวิดอยู่ตรงนี้น่าจะรั่วตรงนี้แหละ นะเห็นไหมรั่วเนี่ยเป็นฟองขึ้น ดูดี เนี่ย เห็นไหม
ครับผม
เห็นไหม มือผมเนี่ยเป็นฟองขึ้น ก็คอเซนเซอร์ตัวนี้รั่วเดี๋ยวจะทำการถอดเราเปลี่ยนดู ตอนนี้รถก็กลับมาใช้ แก๊สได้ละ จากก่อนหน้านี้ใช้น้ำมันมา 3-4 วัน เอาเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวไล่เช็คจุดรั่วให้อีกจุด
ตัดเป็นน้ำมันก่อน
ไม่ดับหมดเลย <coughs> รั่วเยอะเลยอ่ะ เนี่ยเสียงเห็นไหมเสียงลมออก
ใช่ครับมันจะดังตลอด
รั่วคอตัวนี้เสียแล้ว เดี๋ยวดูอะไรให้ เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนชุดวาล์วก็ไม่ดีชุดวาล์วก็เสีย ไหม้หมดเลย เอาเปิด นี่เลย ตอนนี้รถกลับมาใช้ก๊าซได้แล้วนะเอาลองตัดเป็นน้ำมันดูเบิ้ลช่วยหน่อยนะ อันนี้น้ำมันนะ เอาคราวนี้ลองตัดเป็นก๊าซดูมันจะร้องไหม รอสักพัก ให้ระบบมันตัดก่อน เบิ้ลมันช่วยหน่อยโอเคไหมผ่านไหม
โอเคครับผม
ก็ลูกค้าดูจากอะไรนะ YouTube โอเคก็จบแล้วครับงานนี้ก็จบแล้วโอ้โหปั้นอยู่ครึ่งวันเลย
YouTube ครับ
ไล่ วงจรอยู่ตั้งนานก็ตอนนี้ก็รถก็กลับมาใช้ก๊าซได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าใช้แต่น้ำมันก็บ่นว่าเปลือง เดี๋ยวที่เหลือผมจะเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยตอนนี้ก็ ไม่ต้องเร่งมันแล้วตอนนี้ใช้ก๊าซนิ่งแล้ว ไม่ร้องแล้วนะ
ไม่ลองครับ
โอเคครับก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้เท่าแค่นี้แล้วกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับสำหรับลูกค้าจะพูดอะไรไหม
ก็ติดตามฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยครับผม
โอเคครับผมครับ